สวัสดี วันนี้นะคะก็จะมารีวิวการสั่ง นี่แบรนด์สกินแคร์จากเกาหลีนะคะ มาเงา นะไม่แน่ใจว่าออกเสียงแบบนี้หรือเปล่านะคะ ก็สั่งมาทั้งหมด 2 อย่างนะคะ ก็จะมีเป็น herb serum นะคะ แล้วก็ ampoule เนาะ แล้วก็ได้การ์ดมานะคะ นี่เป็น Treasure นะคะ ไม่แน่ใจว่าขวัญใจของใคร แล้วก็ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะได้การ์ดนี้นะคะ ก็ ลองคอมเมนต์มานะคะ เดี๋ยวกิ๊กก็จะส่งให้นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องพร้อมกันดีกว่า กล่องออกมานะคะ กิ๊กเปิดที่ตัวที่เป็น Complex Ampoule ก่อน นี่ ของแท้แน่นอนนะคะ นี่ก็จะเป็นกล่อง แกะออกมาแล้ว เป็นแบบนี้ โอเค เดี๋ยวลองดม นะคะ เนื้อของผลิตภัณฑ์ เอาจริงๆก็คือไม่ได้กลิ่นไม่ฉุนนะคะ แล้วก็ ทาไปที่แขน herb serum นี่นะคะ กิ๊บไม่แน่ใจว่าอันนี้เนี่ยมันจะสามารถ dupe กับผลิตภัณฑ์อะไรที่ใช้อยู่นะคะ ถ้า ลองแล้วแล้วได้ผลลัพธ์ยังไงเนี่ย เดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะมา บอกให้ฟังว่ามันสามารถใช้แล้วหน้าเนี่ย ดีขึ้นไหม เนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะแชร์แบบ ตัวที่เป็น เคล็ดลับในการดูแลผิวหน้าของกิ๊กช่วงนี้ด้วย เพราะว่าเมื่อก่อนอะ ก็เป็นสิวค่อนข้างหนักมาก นะคะ อันนี้ก็จะเป็น เห็นไหมคะ นี่นะผลิตภัณฑ์ จริงๆมันก็จะออกเป็นแบบสีแบบ เขียวอ่อนๆ ได้กลิ่นของสมุนไพรนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าทำมาจากที่เป็นตัวที่เป็นใบบัวบกนะคะ กิ๊กก็เลยลองสั่งดู เป็นกลิ่น สมุนไพรแหละ จะออกแนวสปานิดหนึ่งนะคะ ก็ เดี๋ยวลองดู อันนี้ก็จะเป็น ตัวที่เป็น Cica Herb Serum นะคะ ส่วนหน้านี้ก็คือซึมไปแล้ว ตัวที่เป็นอันแรกนะคะ แอมพู ตัวนี้ ก็ ซึมเข้าผิวค่อนข้างเร็วนะคะ รู้สึกได้ถึงความชุ่มชื้นนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวกิ๊ก ขอลองใช้ก่อนว่า ผลลัพธ์ของผลิตภัณฑ์เป็นยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ ถ้า มี โอกาสในการ แชร์ในเรื่องของการดูแลรักษาผิวหน้านะคะ จะเอารูปที่เป็นรูปเก่าๆ สมัยที่แบบเป็นสิวเยอะๆอะไรเงี้ย แล้วก็ มารู้ตัวเองว่าเราอะแพ้อะไร พอแพ้อะไรเนี่ยเราก็สามารถหยุดได้ทันนะคะ แล้วก็มามีผิวหน้าที่มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาแชร์ในคลิปถัดๆไปนะคะว่าใช้อะไร แล้วรักษายังไงถึง สิวที่เป็นแบบมานานแบบ10 ปีอะค่ะ มันดีขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ ขอตัวเนี่ย ไปใช้ 2 ตัวนี้ก่อนที่สั่งมานะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะกลับมารีวิวเรื่อยๆนะคะ วันนี้ไปละ บาย